เฉลยแล้ว กอล์ฟ พิชญะเตรียมเป็นคุณพ่อจริงไหมหลังลั่นภาพขึ้นสองขีด ทำเอาแฟนๆเฮสนั่นร่วมยินดีกันอย่างมากมายเลยทีเดียว เมื่อจูๆนักร้องหนุ่มกอล์ฟ พิชญะ ได้เผยภาพอัลตราซาวด์และที่ตรวจครรภ์ขึ้นสองขีดพร้อมระบุสั้นๆว่า มาแล้วมาแล้ว หลายคนแห่ยินดีอวยพรดีใจกับว่าที่คุณพ่ออย่างสมบูรณ์ แต่ล่าสุดเรื่องราวกับพลิกตาลปัตรเพราะมีการเปิดเผยว่าความจริงแฟนสาวชาวรัสเซียนั้นไม่ได้ท้องแต่อย่างใด ภาพที่หนุ่มกอล์ฟ โพสต์ไปนั้นเป็นการร่วมยินดีกับหญิงพลอยชมพูน้องสาวของเขาเท่านั้นเอง และตอนนี้หวั่นคนเข้าใจผิดภาพดังกล่าวก็ได้หายไปจากสตอรี่แล้วเรียบร้อย ว้าวทำเอาแฟนๆ ดีใจเก้อเลยว่าแต่จะมีข่าวเหมือนน้องสาวเมื่อไหร่ล่ะเขา